พี่น้องนี่ แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้ม โอ้ กำลังฟดรัวๆๆๆ อยู่ มาพี่น้องมาพุ้นน่ะ โอ้ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากดเด้อพี่น้องเด้อ น้ำ ของมักนี่ ซุปหน่อไม้ ปุ่มใส่ สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกิน ออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา มื้อนี้พ่อออมได้เมนู แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง หรือว่าหน่อไม้ดองเด้อ ภาษาภาคกลางเด้อ มื้อนี้พ่อออมได้ปลากดมาคือเก่าครับผม ปลากดตั้งแต่มื้อวานนี่แหละ มันหลายโพด พ่อออมเลยจ่งไว้ให้แกงใส่หน่อไม้ส้ม กับบรรยากาศสีหนาวๆ ครับ มื้อนี้บรรยากาศสีหนาวๆ ลมวอยๆ โอ้ มันหนาวยามนี้บ่ ตื่นเช้ามาอากาศต้องเย็นๆ แน่ เอาพี่น้อง เครื่องแกงพ่อออมมาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนี่ พริก ตำพริก กระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด คันแกงเนาะ ใส่หน่อไม้ส้มนี่ ส่วนมากพ่อออมสิบ่ใส่ข่าพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีข่านะ นี่ก็น้ำปลาแดก น้ำปลาร้า นี่ก็หอมบั่ว ไปพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลา บ่เว้าหลายอย่าห่าง บ่ต้องพิธีรีตอง ไปเบิ่งเลยครับ มาพี่น้องมาบาดนี้ ขั้นตอนแรกเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนแรกนี่พริก ใส่พริกที่พ่อออมตำลงไปซะก่อน ง่ายๆ พี่น้อง ใส่พริกลงไป ใบมะกรูดกับตะไคร้ ข่าบ่ใส่พี่น้อง เพราะว่าเราบ่มีข่านะ เราไม่มีข่า นี่ก็หน่อไม้ส้ม หรือว่าหน่อไม้ดองเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไป ง่ายๆ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปลากดใส่สวยๆ เลย เทลงไป เทลงไป บ่ต้องคนเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้จั่งซี้เลย คันคนมันสิคาวนะ ใส่ลงไปเลย ง่ายๆ ตามด้วยน้ำปลาร้า หรือว่าน้ำปลาแดก เอาใส่ลงไปเบิดโลดเนี่ย นั่นละ หอมกลิ่นปลาร้าเลยพี่น้องเอ้ย เจอกับไฟฮ้อนๆ คักแล้ว เอาพี่น้อง หลังจากเทน้ำปลาร้าลงไปแล้วก็ กลิ่นอายของน้ำปลาร้าถืกไฟฮ้อนๆ เนี่ย หอมขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ ไฟฮ้อนครับผม บรรยากาศข้างบ่อคือเก่าครับพี่น้องครับ ข้างบ่อ บ่อปลาดุกคือเก่า บรรยากาศยามเช้าสีหนาวๆ แน่พี่น้อง บรรยากาศหนาวเดือน 3 อยู่พุ้น น้อยกว่าฝนนี้ตกค่ำดอกม่วงเลยเนาะ ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมมักก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์คันพ่อน้องออมเฮ็ดบ่ถูกบ่ควรใดก็ขอโทษขออภัยครับผม เอาพี่น้องบัด พ่อน้องออมก็สิใส่ต้นหอมลงไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อใส่ต้นหอมไปเลย ปลามันสุกง่ายดอกพี่น้องคราวเดียวก็สุกแล้ว เอาต้นหอมบักเขือด้วยไง ใส่ลงไปเนี่ย เอาโอ้ยบักแก้วเลยนี่โอ้ยลงไปหยัง ง่ายๆ ตามด้วยนี่พี่น้องนี่ ใบแมงลักโรยลงไป ง่ายๆพี่น้องนี่ แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มโอ้กำลังฟดรัวๆๆๆอยู่ เอาเดี๋ยวพ่อน้องออมสิปิดฝาถิ่มไว้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งมาถามเบิ่งกันใน ว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่าก็เริ่มหอมกลิ่นปลาแดกกันแล้วพี่น้อง ปิดฝาซะก่อนเอาพี่น้องครับบัดนี้หลังจากที่พ่อน้องออมถิ่มไว้ประมาณ10นาทีพี่น้องไฟแห้งแล้วก็ปลาสุกง่ายอยู่ดอก เบิ่งพี่น้องบัดนี้โอ้ย ฟดรัวๆเนาะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย พ่อออมให้เบิ่ง อื้อๆๆร้อนเลยโอ้ย ปลากดพี่น้องนี่ แกงปลากดใส่ หน่อไม้ส้มเอา จะแซ่บๆกันในพ่อน้องออมเด้อพี่น้องเอ้ยต่างประเทศในประเทศก็ได้ซุหม้องซุบ่อนเอิ้นบ่ทั่วดอกพี่น้อง ต่างประเทศผู้ใช้แรงงานต่างประเทศก็ดี เอา แซ่บๆกันกับพ่อน้องออมบัดนี้ไปเว้าผิดเว้าถูกหิวข้าวแล้วพี่น้องนำเอา แกงหน่อไม้ส้ม ออกมาเรียบร้อยครับผมเนี่ย แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากดอันนี้ก็ซุปหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ยำปลาทูนี่พ่อน้องออมเฮ็ดเองอันนี้ซื้อเพิ่นมา ผักก็หลายอย่างพี่น้องผักแป้นมะเขือผักกาด มาพี่น้องมาหิวแล้ว สั่นแล้ว ซดน้ำเนี่ยซะก่อน ปลากดเด้อพี่น้องเด้อปลากดบ้านเราแหละ สดคำใหญ่ นำ ว่าแล้วมันแซ่บครับ เนื้อ หวานดีขนาด หอมปลากดนี่มีเอกลักษณ์พี่น้องเนื้อเป็นเอกลักษณ์ ออกหอมๆหน่อย ซุปหน่อไม้คำใหญ่ มาเลยพี่น้องเด้อแซ่บๆ ซุปหน่อไม้ส้ม สุดยอด พูดเลย แซ่บ ผู้เดียวนะ แซ่บ ขั้นตอนการเฮ็ดก็ง่ายๆ พี่น้อง ต้นคลิปน่ะ นำ ของมักนี่ ซุปหน่อไม้ ปุ้มใส่ แซ่บ นี่ยำปลาทูครับ ยำปลาทู แซ่บไหม แซ่บ เป็นแนวแซ่บนะ บ่ได้นึ่งข้าวพี่น้อง ได้ซื้อข้าวถุงเนาะ แกงหน่อไม้ส้มนะ นำ ซดลง สุดยอด เข้าติดมือบัดเนี่ย เอา เข้าติดมือพี่น้องเอ้ย ตายเลยเนี่ย ยังแซ่บนะ ก็เอาคำใหญ่เนี่ย แซ่บ สุดยอด ปลากระแยง เอ้ย ไม่ใช่ปลากระแยง หางเลย ปลากด ปลากดอ้ายปลากระแยงอ่ะ ตัวใหญ่กว่า สุดยอด แซ่บ แกงหน่อไม้ส้มเลยเนี่ย นำ สุดยอด ถึงคนเถียงกันเด้อเลยพี่น้อง ข้างหลังเขาว่ามันตีกันว่าหั่น กินเหล้าแล้วก็ตีกัน ขวดเบียร์เดียวกันเนอะ ตอนทานไม่ทานอยู่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงรบกวนเนี่ย นำ สุดยอด แม่ไข่ แซ่บ มันเป็นปลากดมันจะเหลืองแบบนี้ หัวมัน เนื้อหวานขนาด ไข่พี่น้อง ไข่ มุมนะ มันดีขนาดนี้ สุดยอด มันติดฮอดปากนึงเลย แซ่บไป เอาพี่น้อง พ่อหวานกินน้ำหน่อยครับวันนี้ สุดยอดพี่น้อง แกงปลากด แมว โอ้ย แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้ม นี่ก็ซุปหน่อไม้ส้มเบิดแอแหลกเลย แซ่บหลาย ขั้นตอนการเฮ็ดก็ต้นคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดง่ายๆ ขั้นตอนการเฮ็ด พ่อน้องออมเฮ็ดไว้ต้นคลิป ผู้ใดมักใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลา คันบ่อยากปรุงหลายก็ใส่ผงปรุงรสเข้าไป นัว ว่าหน่อไม้ส้มมันมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่เนี่ย ปลากดก็สุดยอดจังซี่ละ ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม คันมักก็กดไลค์ ถืกใจกดแชร์พ่อน้องออมเนี่ย EP หน้าเจอกันใหม่ครับผม มาเบิ่งกันว่าพ่อน้องออมเฮ็ดหยังสู่พี่น้องเบิ่ง ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆ สู่ทุกคน ขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่ติดตามรับชมพ่อน้องออมตลอดนะครับ EP หน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ